ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยแซมจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปวันนี้happy มาก ๆ นะครับ กับการที่กลับมาสู่กล้องตัวนี้นะครับ กล้องที่ทำ Vlog ตัวนี้ชื่อว่า Canon G7X Mark II Mark III ซึ่งออกมายาวนานแล้ว แล้วเราเคยขายทิ้งไปทีเพราะว่าโฟกัสแม่งส้นตีนมากนะครับ แต่ณวันนี้ด้วยเฟิร์มแวร์ 1.3 นะครับ ชีวิตเปลี่ยนครับ เขาสร้าง Vlog ขึ้นมานะครับ เป็นโหมด Vlog โดยเฉพาะอะไรนะ auto focus track หน้าเราอย่างเดียวเหมือนหน้าเราไม่หลุด Yeah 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 เป็นไงแล้วดู stabilize คือการที่แบบเราหันเหไปสู่ ZV-1 แม่งแบบโอเคโฟกัสแม่งดีแต่ stabilize แม่งส้นตีนมาก แม่งแบบต้องลงทุนซื้อ gimbal แต่ในขณะที่นี่อ่ะดูดิ นี่คือ stabilize ปกติของกล้องนะครับ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ <laughs> แล้วดูการเปลี่ยนแสงนะครับ เนียนมาก นี่เป็นไง แล้วก็นี่คือต่อไมค์ถ้าคุณซื้อกับขาตั้งกล้องรุ่นนี้นะ คือไม่ต้องทำอะไรเลย สบายมากๆนะ ที่ใครจะบอกว่า Canon ตัวนี้มันไม่มี hot shoe สำหรับเสียบอะไรเลยนะ อันนี้มีครับ จริงๆแล้วมันทำ ratio ได้อีกนะสำหรับอะไรนะ TikTok นู่นนั่นนี่เป็น ratio อื่นก็ได้แต่เราสารภาพว่ายังไม่ได้เล่น แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้ว <laughs> แล้วก็ข้อเสียก็มีอย่างเช่นนี่อัดอยู่มันก็จะไม่มี VU ให้เราเห็นไงว่าแบบเข้าไม่เข้าก็ต้องอัด test ดูก่อน อันนี้ก็อันตรายอยู่ แล้วก็เว็บแคมโง่ๆอ่ะเสียบปุ้งแล้วเข้าคอมไปเลยเนี่ย รู้สึกจะใช้ได้เฉพาะ Windows มั้ง เราใช้ Mac ก็ใช้ไม่ได้แต่ก็ anyway ช่างแม่งไป Sony ใช้ได้แล้วก็เฮ้ยไม่เป็นไร ชีวิตนี้เราต้องการแค่นี้มันแบบมันโอเคมาก อันนี้คือเป็นโหมด track แบบ track หน้า track ตานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูโหมด track แบบ smooth ของนี่จึ๊บเป็นไง เป็นไงเนี่ยเป็นไง เฮ้ย หนาวเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นไงครับ H H โห ชีวิตดี จบแล้วครับ ฉะนั้นนี่เดินชิวๆโดยที่ stabilize เขาก็โอเค วิ่งให้ดูก็ได้เฮือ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  เป็นไงโห แล้วไม่ต้องกล้องแคบด้วย Sony Stabilize แล้วก็หน้าแคบสบายมากอ๋อก็มีฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆที่ เป็น indicator ที่น่าสนใจอย่างเช่นเนี่ยอัดอยู่นะครับมันก็จะเน้นให้เห็นเลยว่ามึงอัดอยู่นะสำหรับคนที่แบบพูดไปครึ่งทางแล้วเพิ่งจะรู้ตัวอย่างเช่นกู <laughs> โดนมาหลายทีแล้วนะครับฟังก์ชันใหม่ๆของเขามีอะไรอีกไม่รู้อะประมาณนี้แต่แค่นี้กู ก็ดีใจจะแย่แล้ว แค่มี ไมค์เสียบ1ตัว กับ Canon G7 Mark 3คุณก็ทำ Vlog ดีๆได้แล้วครับ ช่วยเห็นไหมไม่ต้องกลัวแสง สว่างแสงมืดอะไรปรับได้ smooth มาก ก็ขอบคุณสำหรับการ ฟังเราขี้อวดวันนี้นะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ